ดาวมฤตยูเนี่ยมันคือความแปลกแตกต่าง โดยเฉพาะสมมุติถ้าเป็นสินค้าหรือเป็นอะไรที่ข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์สวัสดีค่ะ
โหราวิวัฒน์
อาจารย์ศรีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปรางค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวมฤตยูย้ายนะคะะจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวมฤตยูจะย้ายในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีและจะสถิตในราศีพฤษภไปอีกเจ็ดปีค่ะ
ดาวมฤตยูนะคะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะหรือรวดเร็วนะคะการดับศูนย์ก็หมายถึงว่าอาจจะดับจากเรื่องนึงไปอีกเรื่องนึงนะคะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาการตายจากเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะรวมทั้งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงในด้านนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีนะคะหรือนะในภาคอีกภาคหนึ่งก็คือเรื่องจิตวิญญาณหรือการปฏิวัติภาคจิตวิญญาณอาจจะเป็นเรื่องของโลกมิติก็ได้นะคะ
อ่า ค่ะ
ซึ่งนะคะเมื่อดาวมฤตยูเนี้ยไปสถิตที่ราศีใดก็จะส่งผลนะคะต่อทั้งราศีนั้นแล้วก็ดาวดวงนั้นๆนะคะ
อืม ค่ะการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของดวงชะตาของชาวราศีพิจิกค่ะอ่ะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีพิจิกได้เลยค่ะ แต่หากอยากทราบดวงชะตาแบบเจาะลึกส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ
เราจะแบ่งการทำนายนะคะเป็นเรื่องที่โดดเด่นแล้วก็เรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะเรามาต่อกันที่ราศีพิจิกอย่างที่อาจารย์ปรางว่าเมื่อกี้นะคะชาวราศีพิจิกนะคะดาวมฤตยูนะคะย้ายรอบนี้นะคะคุณจะโดดเด่นมากในเรื่องที่เกี่ยวกับคู่
ค่ะ อ่า
นะคะ ถ้าเป็นเรื่องคู่เนี่ยอาจารย์ศรีต้องบอกก่อนว่าไม่จำกัดเพศเพราะสมัยนี้เนาะเขาเป็นอะไรได้หลากหลายแล้วเนาะเพราะงั้นเราก็จะไม่ฟิกว่าจะต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายนะอ่ามันไม่เกี่ยวเพราะงั้นมีโอกาสนะคะเจอเจอคู่นะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นคนต่างประเทศหรือต่างถิ่นอย่างเช่นเราเป็นคนไทย
คู่ร่วม อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
คู่เราต่างประเทศอ่าอันเนี้ยมีโอกาสเยอะที่สุดนะคะอันนี้อันดับแรกถามว่าดีไหมอ่ะโอเคแหละส่วนหนึ่งอาจารย์ศรีมองว่าถ้าคุณมีคู่ต่างประเทศมันก็จะเข้ากับดวงของชาวพิจิกในช่วงจังหวะนี้นะคะเจ็ดปีนี้เพราะว่าอย่างที่บอกอาจจะคุยกันไม่ได้รู้เรื่องมากแต่นะคะมันมีมุมของการเอ่อเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้วโอเคเจอเจอกันแล้วดีนะคะ
ค่ะ อ่า อืม อืม
ก็คือถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีของชาวพิจิกสำหรับคนโสดอ่ะข้อแรกก่อนคนโสดมีโอกาสเจอเจอคู่ที่รู้ใจคู่ที่เข้าอกเข้าใจนะคะแล้วเป็นคู่ต่างชาติถือว่าค่อนข้างจะดีนะคะ
อ่า อืม ต้องต่างชาติแล้วถ้าเป็น
ต้องต่างชาตินะคะ
คนไทยล่ะคะ
ถ้าเป็นคนไทยอาจจะต่างต่างจังหวัด
อ่า
<laughs> อาจจะต่างจังหวัดอ่าอันนี้มุมมุมดีของชาวราศีพิจิกนะคะ
ค่ะ
นะคะเพราะงั้นอ่าโอเคคุณมีโอกาสได้เจอเจอคู่แหละคุณมีโอกาสได้มีโอกาสแบบสานสัมพันธ์คุณมีโอกาสได้ตกล่องป่องชิ้นนะคะเพราะบอกแล้วว่ามันตั้งเจ็ดปีนะคะอ่าเพราะงั้นโอเคแหละนะต่อไปนะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนนะคะแสดงว่าถ้าเกิดว่าคนที่ทำธุรกิจนะคะคุณก็มีโอกาสนะคะได้ผู้ร่วมหุ้นหรือลงทุนที่เป็นชาวต่างชาติหรือต่างประเทศนะคะหรือเป็นองค์กรขนาดใหญ่
อืม อ่า อ่า อ่าฮะ อืม
ปรากฏว่าคนที่อยู่ต่างประเทศหรือคนที่มองสินค้าที่จะไปขายต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เขาเห็นเราเขาใช้หรืออะไรได้รับการแนะนำอุ้ยมันโอเคนะมันดี
อืม
อาจจะมีการดีลขายแล้วเกิดการร่วมหุ้นลงทุนหรือนำสินค้าเราไปขายที่ต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าคุณมีโอกาสนะคะได้หุ้นส่วนได้ partner หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต่างประเทศที่มันใหญ่ขึ้นทำให้กิจการงานหรือกิจการของคุณน่ะขยายใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
มีการลงทุนที่ใหญ่ขึ้นสำหรับใครที่แบบว่าโอเครอการลงทุนหรือบางสิ่งบางอย่างที่ว่าเอ้ยเรารอเงินทุนอันนี้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันมีโอกาสว่าคุณจะได้รับการ support หรือ
หรือ
ร่วมหุ้น
กับคู่หรือผู้สนับสนุนส่งเสริมให้ทำธุรกิจ
อ่า กับ กับคู่ด้วยนะคะหรือมีคนมาเอ้ยอ่าของนี่ดีนะน่าลงทุนด้วยอ่าก็มีโอืกาสได้รับการลงทุนร่วมกันด้วยนี่คือความหมายดีของชาวพิจิกคือคือบอกไว้แล้วว่ามันได้หมดเลยนะทั้งคู่ครองนะทั้งการร่วมหุ้นลงทุนโดยเฉพาะต่างประเทศอาจารย์ศรีทำไมย้ำต่างประเทศเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยมันคือความแปลกแตกต่างโดยเฉพาะสมมุติถ้าเป็นสินค้าหรือเป็นอะไรที่ข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อันนี้ก็ยิ่งจะดีเลยสำหรับชาวพิจิกนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยชาวพิจิกต้องทำอะไรใหม่ๆบอกเลยมันต้องมีการอะไรใหม่ๆ
อ่า อ ม อืม อืม ค่ะ คิดใหม่ทำใหม่
คิดใหม่ทำใหม่ปรับใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะคุณมีโอกาสจะได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะโดยโอเค
อืม
อ่าเราอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่แบบกำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ทุนไม่พออ่าปู่ป้าปู่ย่าตายายพี่น้องบางคนอ่ะหรือไปทำสิอ่าหรือไปทำสิ
อ่า สนับสนุนอ่า
เดี๋ยวอ้วให้เงินก้อนหนึ่งอ่ะไปทำเลยเออ
อ๋อ ดีเลย
คุณมีโอกาสแบบนี้ด้วยนะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนนะคะโดยที่แบบว่าโอเคให้เราไปทำนะคะเขาก็ไม่ออกหน้าหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่แล้วหรือบางท่านนะคะถ้ามีกิจการแบบว่าเอ้ยทำเกี่ยวกิจการนำเข้าส่งออก
อ่า
ซึ่งมันก็จะโยงไปเมื่อกี้ที่อาจารย์ศรีบอกคุณมีโอกาสทั้งส่งออกและนำเข้าเออเมื่อกี้อาจารย์ศรีก็บอกไปแล้วว่ามีโอกาสได้ขยายไปต่างประเทศแต่ในมุมกลับกันอย่างที่บอกก็มีโอกาสว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนให้แบบหรือทำกิจกรรมที่แบบเฮ้ยสินค้าต่างประเทศเราเอามาขายในประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะโอเค
ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าของชาวราศีพิจิก
ก็เกณฑ์ที่ดีของเขานะเอ
ใช่ที่ที่โดดเด่นนะคะที่โดดเด่น
อเขาเรียกว่า กล้าคิดกล้าทำแล้วมันโตเติบโตอ่า
ถูก ใช่ใหญ่ขึ้นนะคะ
ใหญ่ขึ้นอ่า
พัฒนาขึ้นนะคะรวมทั้งอาจจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ
ค่ะ อ่า
มาช่วยในกิจการงานก็ได้นะคะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีพิจิก
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไปดูเรื่องระวังดีกว่า อาจารย์ปรางจะให้ระวังเรื่องอะไรบ้าง
<laughs> เรื่องเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีพิจิกนะคะหนึ่งเรื่องคู่
อ่าก็อย่างที่บอกแล้ว
อ่านะคะ เรื่องคู่นะคะของชาวราศีพิจิกเนี่ยหนึ่งเลย
อืม
พอตัวเองทำหรือบางทีการสื่อสาร
อืม
เออที่มันไม่เข้าอกเข้าใจ
อ่า โอเค
หรือบางทีแบบคือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่า โอเค
อ่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารการคำพูดของ
การทะเลาะเบาะแว้ง
ถูกของตัวเองกับหุ้นส่วน
อืม อ่า
นั่นเลยนะคะอ่ะ
โอเค แตกหักในเรื่องคู่ด้วย มีปัญหาในเรื่องหุ้นส่วนด้วย
ถูกกับหุ้น ถูกถ้าใครที่มีหุ้นส่วนเดิม
อืม
แล้วมันเขาเรียกว่ามันไม่ก้าวหน้า
อืม
หรือมัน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 ไม่มันมันมีปัญหากัน
บางคนอาจจะได้ออกไปจากชีวิตเราอ่า
ถูกต้องมันมีเหตุที่มันจะมีการพูดการคุยการทะเลาะเบาะแว้งกันที่มันจะต้องแบบแบบแบบเขาเรียกว่า
อืม
ไฟเออไฟจบกันดีกว่านะอ่ะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ชาวราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวัง
จบ อ่า ใช่
อ่าระมัดระวังอะไรก็เรามีปัญหากับเขาเอาเราไปพูดหรือไปสื่อสารในทางที่เสื่อมเสีย
อืม
ก็ได้ด้วยเนาะอ่าเมื่อคนมันไม่ชอบกันแล้วเนาะอ่านั่นเลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการร่วมหุ้นลงทุนการแตกหักมีปัญหากับหุ้นส่วนนะคะส่วนเรื่องงานที่อ่าโปรเจกต์ต่างประเทศ
อ่า โอเค อืมอืม อืม
หนึ่งเลยชาวราศีพิจิกเนี่ยจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเพราะว่าถ้าเกิดคนราศีพิจิกไม่ถนัดในเรื่องของภาษาในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของเอกสารหรือการอ่าเขาเรียกว่าการเรียนรู้เนาะอ่าตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง
อืม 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 อ่าโอเค หรือ
ว่าจะทำให้คุณเกิดปัญหาได้เหมือนกันนะคะอ่า
ใช่ หรืออย่างแบบว่าอ่ะโอเคเราจะทำธุรกิจกับต่างประเทศ
ใช่
เราก็ต้องศึกษาว่ากฎหมายการค้าหรืออะไรเกี่ยวกับต่างประเทศเป็นยังไงอันเนี้ยต้องระมัดระวัง
ถูก ถูกต้อง ถ้าคุณไม่ระวังคุณมีปัญหาแน่นอนเนาะเออแต่ถ้าใครที่ได้คู่มันก็ดีไปได้ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนเขาช่วยอยู่แล้วเนาะเออ
อืม อ่าโอเค <laughs> อ่าถูกต้อง
อ่ามาอันดับที่สามก็คืออ่าสุขภาพ
อืม
นะของตัวเองของชาวราศีพิจิก
อืม
ก็คือหนึ่งอาจจะแบบยุ่งวุ่นวายทำงานมุ่งมั่นเนาะเออจนลืมใส่ใจตัวเองก็ทำให้ตัวเองเกิดปัญหาสุขภาพได้หรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเองได้เนื่องจากตัวเองพักผ่อนไม่เพียงพออาจารย์เออ
อืม อืม อืมหรือรีบร้อน
รีบร้อน
ใจร้อน
ใจร้อนนะนั่นเลย
อืมขับรถขับลาพวกนี้
ถูกต้อง
ก็ต้องระมัดระวัง
อ่าสุขภาพสามารถเกิดอุบัติเหตุกับชาวราศีพิจิกได้ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเลยเนาะอ่า
นะคะ อ่าใช่ค่ะ
สัมพันธ์เกี่ยวกับอะไรเนาะก็สัมพันธ์ตั้งแต่ตั้งแต่แบบแบบช่วงช่วง
อืม
ช่วงช่วงช่วงหน้าลงมาเลยดีกว่านะเออช่วงหน้าแล้วก็ช่วงอ่ะเขาเรียกว่าช่องท้องเหมือนกันนะอ่า
อ่าโอเค อืม ทำไมถึงบอกว่าอ้าวเรื่องโดดเด่นกับเรื่องระมัดระวังมันคล้ายๆกันเลยล่ะอาจารย์อ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกถ้าดาวมฤตยูไปส่งผลนะคะสมมุติว่าคุณกำลังดีๆอยู่เรื่องนี้อาจคุณอาจจะต้องระวังแต่ถ้าเกิดคุณว่าเฮ้ยไม่ระวังเรื่องนี้เลยหรือมันไม่มีอะไรไม่เคยเกิดเรื่องนี้มาก่อนเลยอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอันนี้คือมุมของดาวมฤตยูที่เราอยากบอกจริงๆว่ามันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงจริงๆนะคะ
อ่า อ่า ถูกต้องค่ะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกนะคะขอให้คุณได้เจอคู่ที่ดีหุ้นส่วนที่ดีไม่ว่าจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนขอให้ประสบความสำเร็จดีกว่านะคะอ่า
อืมอืม อ่าโอเคอาจารย์ศรีก็ขออวยพรให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะได้รับการสนับสนุนนะคะส่งเสริมนะคะมีอะไรดีๆเข้ามาโดยที่เราคาดไม่ถึงขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องงานมากๆด้วยค่ะ
อ่า ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกนะคะสามารถติดต่อ มาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะแล้วก็ร่วมสนับสนุนช่องของเรานะคะได้ด้วยการกดขอบคุณทางช่อง YouTube แล้วก็ส่งดาวทาง Facebook ให้เราด้วยนะคะ
<laughs> อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะสามารถแนะนำมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ